สวัสดีครับคุณเฮ้ยมดีค oui> รับคุนสวัสดีครับผมอ้าวไปวันนี้จะไปไหนเราเรียนกันฮะทำไมเล่นโทรศัพท์ล่ะอ๋อดูแคสเกมไปเดินทางเดินทางยัน

Đuôi con này đi. con này nữa. Dính dáng chân xoay. Bye coi.